เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โหั
สวัสดีคร บผมคุณผู้ชมอยากจะกินนู่นกินนี่อยากจะรู้จักร้านนู้นร้านนี้ไปกับแขกที่จะดนคนที่จะพาไปเราไปร้านดีๆไปกับไอ้หน่วยคนนี้นะครับพาไปแหลก
อืม ผม พาไปแหลก
เออถามจริงทำไมถึงต้องเชิญยิ้มอ่ะ
ก็คือถ้าบอกจะเชิญเศร้าก็ใครจะขำพี่ล่ะ
เหรอ
พอเราเชิญยิ้มเฮ้ยฟังชื่อเลยเริ่มยิ้มแล้วเออตอนนี้พอเล่นไปตี
เอ
บอกไม่จะฮาอย่าฮาเลยอันนี้ไม่เหงา
โอ้ยผมนี่นะจะบอกให้คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่สามย่านนะครับจุฬาซอยห้าสิบ
ครับ
ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นตีสามย่านมาก่อน
เพราะพี่เป็นเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเรียนอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อพวกเขามีตีใหญ่ตีน้อยพี่ตีหิตเนี่ย
ครับผม ไม่ใช่ครับตีธรรมดา
เขาบอกพี่เป็นหิตเป็นกากเหมือนเกี้ยวตอนเด็กๆกับสกปรก
หายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
หายเหรอ
ครับต้องบอกว่านี่เป็นถิ่นเก่าผมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเรียนอยู่แถวแถวนี้นะครับผมแล้วแถวนี้ของกินอร่อยมากพาไปแหลกจะพาไปที่อร่อยอร่อยร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับผมฮะ ครับผม
ไปเร็วเออ
อยากกินและหิว แถวนี้อาหารเยอะอะไรกัน
เอานี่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 ร้านนี้เลยนี่เอ๋ข้าวมันไก่
ฮะ
สองสี
อ๋อพี่รู้จักว่าร้านเนี้ย
รู้จักสิก็ยืนอยู่หน้าร้านเขาไม่รู้จัก
ถ้าแถวบ้านผมก็เรียกก็รู้มากพี่เรียกก็รู้มากพี่
เจ้าเก่าจากตลาดสามย่านเก่าตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์แปดจนถึงปัจจุบัน
โอ้โหแล้วไก่ไม่เก่าอ่ะพี่
ทำไมเอาเปลี่ยนทุกวันไก่นะ
ศูนย์แปดเนี่ย อ๋อเหรอดูว่าตั้งแต่พศศูนย์แปดเลย
ข้าวมันไก่สามย่านเจ้าเก่าครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับแม่
ค่ะ
ให้เรียกพี่ไม่ให้เรียกแม่
ฮะ
<laughs> สาวโสดค่ะ
อ๋อเอาเหรอโอ้โห
<laughs>
งั้นเรียกพี่เลย
ไม่มีสามีไม่มีแฟนไม่มีแฟนเลย
พี่อะไรครับแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
ค่ะ เอ่อสุดารัตน์ค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ครับเรียกสั้นๆสั้นๆนะเรียกท่าน
ไม่ไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับใคร
อ่ะ
พี่ดาแล้วกัน
โอเคค่ะ
อ่า
นะร้านนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ถึงวันนี้นี่ทั้งหมด
อืม
อุ้ย
เกือบห้าสิบปี
ซี ใช่ค่ะ
สี่สิบแปดปีสี่สิบเก้าปีแล้ว
เราเลย
ขายตั้งอายุสิบหก
ได้เลยครับ
ทำไมถึงชื่อข้าวมันไก่สองสี
ก็มีไก่ทอดกับไก่ต้ม
อ๋
อ๋อ
ปนกันเนี่ยอันนี้คือลูกค้าตั้งให้
อ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่มาก็มาพร้อมๆกันตั้งแต่เป็นต้นตำรับเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม แหม
ลองชิม
ต้องชิมแล้วของเนี่ยแต่แอบบอกกันเลยผมกินมาก่อนแล้วผมกินมาตั้งนานแล้วเจ้านี้
เมื่อก่อนพี่อยู่ที่นี่ฮะ
อืม
อยู่แถวๆนี้ครับ
ค่ะ
เด็กแถวย่านนี้อ่ะแล้วทำไม
ครับเก็บเก็บขยะขายแถวนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ ปกติข้าวมันไก่จะมันๆนะ
ค่ะ
อันนี้จะไม่ค่อยมัน แล้วก็ในน้ำจิ้มนี่นะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะแบบมีรสชาติเผ็ดนะ เผ็ดพริกเผ็ดขิงนะครับ
ค่ะ
แต่เดิมทีร้านไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงตลาดเก่าไล่ตึกแล้วก็มานี่
ตลาดเก่าย้ายมานี่ครับผม
ค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าแถวย่านนี้เนี่ย มีอาหารมาโอ้โหเป็น
ใช่
ร้านอาหารแถวๆนี้ส่วนมากก็
สามย่าน
ห้าสี่สิบห้าสิบปีทั้งนั้นเลยนะครับผม
สี่ห้าสิบปีใช่ค่ะมีร้านใหม่มาบ้างปะปาย
ใช่ไหมครับ
ขายได้สาวยันอายุมากๆนะ
ค่ะ ยังแก่แล้ว
อื
จะบอกแก่อายุมาก
มแหมแหม
มีอายุมีอายุสาวใหญ่
สาวใหญ่สาวใหญ่ครับผม
สาวใหญ่ยังไม่มีแฟนเลย
ยังมีแฟนด้วย
ถ้าท่านใดสนใจนะครับ มาติดต่อ
<laughs> โอ้นี่รายการหาคู่อะครับคุณนี่
มาลัยเสียงรัก
ลูกค้ากินมา สามรุ่นก็ยังกินกันอยู่
อื
ตั้งแต่เขาเป็นเป็นนักเรียนสาธิต
ม ครับ นี่ไง
ใช่ไหมแล้วก็จุฬาจุฬาก็ไปนอกกลับมาเป็นอาจารย์
นี่ไง ครับ ใช่กลับมายังกินอีก
แล้วก็ลูกมีลูกมีหลาน
มารับลูกอ่า แล้วสูตรอันไหนทำก่อนก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือข้าวมันไก่
อันนี้ก็ขายมา
พร้อมๆกัน
ไล่ๆกันมา
แล้วนี่เป็นสูตรของ
ค่ะที่แรกก็แม่ขายอยู่
ครับ
นะ
พอแม่ขายแล้วมาเอามาติดเรา
อ๋อคุณแม่
เออก็ช่วยกันขายมา
ไม่ไม่ติดไม่ติดไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อโรคนะ
ของแม่อ๋อคุณ เขาเรียกว่าเป็นกรรมพันธุ์พันธุกรรมแบบว่าสายเลือด
อ่ะเป็นอ่าเขาเรียกว่า
ก็ช่วยขายมาพร้อม
สายเลือด
ครับ
กันค่ะ
แม่ค้า
อย่างนี้กี่บาทครับข้าวมันไก่นี่
ส่วนมาก เออก็มีอันนี้ห้าสิบกับสี่สิบ
ห้าสิบอ่ะอย่างอย่างนี้ห้าสิบสิ
ค่ะ
อันนี้สี่สิบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะสี่สิบห้าสิบ
อ๋อพิเศษก็ห้าสิบ คุณผู้ชมครับและนี่เลยนะครับผมข้าวมันไก่สามย่านเจ้าเก่าอีกหนึ่งร้านนะครับของอร่อยย่านจุฬาซอยห้าสิบครับ
ครับ พาไปไหนตั้งนานที่เดินขาลากเนี่ย
เดี๋ยวจะขาล่างหรืออะไรล่ะ
นี่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่เอ๋
อะไรอีกอ่ะ
ร้านนี้
ฮะ
ซอยหกโภชนากินมาตั้งแต่เด็ก
พี่
ทำไม
พี่พี่กินมาตั้งแต่เด็กผมกินตั้งแต่เช้าเนี่ย
กินอะไรกิน
โอ้โหนี่นี่ท้องไม่ได้พักผ่อนเลยเนี่ย
ต้องกินตลอด
เหรอ
ก็รายการชื่ออะไร
พามาแหลก
พาไปแหลก พาไปแหลกก็ต้องพาไปให้ทั่ว
อ๋อ ถ้าคนถ้าคนจีนนี่คือพาไปกินแหละพาไปแหลก
ไม่ใช่
อ๋อครับพาไปทุกที่ทุกที่ที่มีอาหาร
พาไปให้ทุกที่ เออไปคิดเอาเองไปคิดอย่างนี้ร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับซอยหกโภชนาเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กร้านเขาเรียกกันว่าอะไรอะไร
ครับผม มีเวลาแคะหูขี้หูเต็ม
อันนี้ไม่ขี้หู
อะไรอ่ะ
ขี้หูเปียก
ขี้หูเปียกดีนะมีหูขั้นกลาง ครับผม
ร้านนี้เมื่อก่อนเรียกว่าร้านเป็ดครับกินตั้งแต่เป็นชุดนักเรียนเลยมาไป
อ๋อเหรอโอเค
คุณผู้ชมครับและนี่นะครับอยู่ที่ร้านนี้เลยนะครับผมซอยหกโภชนานะครับ
ครับผม
จุฬาซอยสิบเอ็ด
อ๋อ
นี่เจ้าของร้านอยู่นั่งอยู่นี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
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 เฮียอยู่นะครับเฮียอยู่นี่คุณเอ๋คุณผู้ชมรู้ไหมครับร้านนี้เนี่ยผมกินมาตั้งแต่ผมเป็นนักเรียนเลยนะใส่ชุดนักเรียนมากินเลยนะ
ครับ พี่เคยเรียนเหรอ
เคยสิครับหน้าหน้าผมไม่เหมือนเรียนหนังสือใช่ไหม
สภาพพี่แบบน่าเป็นเด็กเกย์ไม่น่าเป็นเด็กเรียนมาก่อน
สมัยก่อนร้านนี้เขาเรียกร้านเป็ด
ร้านเป็ดครับร้านเป็ด
อ่าร้านเป็ดเป็นที่รู้กันเลยนะถ้าแถวย่านสามย่านในร้านเป็ดนี่ตรงนี้เลยบอกให้ฟังว่าเป็น
ครับผม
ธรรมดามากแต่รสชาติไม่ธรรมดารู้แล้วเคยกินแล้วขอซีอิ๊วหน่อยซีอิ๊วหน่อยซีอิ๊วดำด้วยอ่าซีอิ๊วดำเป็ด
เมื่อก่อนนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วพี่เคยกินใช่ไหมแต่ตอนนี้รสชาติเปลี่ยนหรือเปล่า
เคยกิน อ้าวต้องชิมไงวันนี้ต้องชิม
เฮียหยูนี่คือขายข้าวเป็ดนี่คือที่ว่าแรงบันดาลใจที่ เคยมีอะไรกับเป็ดหรือยังไง ไม่ไม่เป็นว่าแบบผูกพันอะเขาผูกพันกับเป็ดหรือเปล่า
โอ้ สืบสืบทอดบรรพบุรุษครับ
ก็ทำมานานแล้วเออ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมครับ
สืบทอดสูตรของตระกูลเนี่ย
ตั้งแต่ปีไหนพี่ตั้งแต่ปีไหนเริ่มขาย
เป็นไร โอ้ตั้งแต่ผมเกิดผมก็อยู่ที่นี่ครับตั้งแต่คุณพ่อ
โอ้โห
เกิดที่นี่
ครับน่าจะ
เออ
คุณพ่อขายก่อน
ประมาณศูนย์เก้าครับปีสองห้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า โอ้โหอร่อยเป็ดอร่อยเหมือนเดิมต้องบอกว่าอร่อย
เป็นอร่อยนะ
ครับ
เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
เป็ด เรา
ถ้าร้อนๆหน่อยนะโหทีเด็ดเลย
นะเนี่ย
ครับของเราคือย่างตำรับเดิมใช้
เออ
ไม้กงกลางย่าง
อร่อย
ไม่ได้อบแก๊สไม่ได้อะไรครับ
ที่เด็ดของเป็ดย่างอยู่ที่ใช้ไม้กงกลางย่าง
น้ำซุปร้อนอุ่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเนี่ยเพราะว่าแอร์หนาว กลางวันกินดีมากร้านเนี่ยเพราะว่ามีมีแอร์ด้วย
ที่เด็ดของร้านนี้นะครับนอกจากเรื่องเป็ดย่างเนี่ยหรือว่าอาหารที่จากเป็ดเนี่ยก็มีพวกบะหมี่เกี๊ยว
มีครับบะหมี่เกี๊ยวอาหารตามสั่ง
บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะ
หมูกรอบมีครับปูเนื้อปูครับทำมีหมดครับ
ถ้ามีหมด อ่าเนื้อปูก็มีเกี๊ยวอะไรเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวกุ้งอ่าเกี๊ยวกุ้งก็มีนะครับ
เกี๊ยวกุ้งครับเกี๊ยวกุ้งก็มีครับครับ
ลักษณะอาหารจีนแบบนี้เป็นจีนแบบไหน
ครับมันเป็นสไตล์จีนกวางตุ้งครับ
กวางตุ้งกวางตุ้งอ๋อ
ครับ
กวางตุ้งไงถ้าเป็นจีนผักบุ้งมีแบบหนึ่งไม่เหมือนกัน
คืออันนี้มันเป็น
<laughs> ชัวร์ดิ
ที่จีนกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งไง
ก็
และนี่อีกหนึ่งร้านนะครับย่านสามย่านนะครับอยู่นี่เลยครับซอยปัจจุบันนี้เป็นซอยสิบเอ็ดแล้ว
ครับเป็นจุฬาสิบเอ็ดครับ
จุฬาสิบเอ็ดนะครับเดิมทีคือเดิมชื่อร้านเดิมคือซอยหกแต่ตอน
ครับ ซอยหกโภชนา
เอ้า
นี้เขาเปลี่ยนผังใหม่เป็นจุฬาซอยสิบเอ็ดให้ความรู้นิดนึง
ครับ ครับ
เพราะว่า
ถนนพระรามสี่เนี่ยนะครับถนนพระรามสี่บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมซอยห้าซอยห้าสิบกับซอย
ครับ
สิบเอ็ดตัดกันครับผม
สิบเอ็ดมาติดกันตัดกัน
เออ
คือซอยที่ขนานกับถนนพระรามสี่จะเป็นเลขคู่
ครับผม
อืม
ส่วนซอยที่เป็นขวางกับถนนพระรามสี่
ครับ
จะเป็นเลขคี่ตามนั้นก็ไล่กันมา
เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องไปซอยที่เป็นเลขคี่ เพราะเลขคู่เข้าไม่ได้เลยมันไม่มีไม่มีไม่มีส้วมขี้ไม่นะ
แล้วครับ เอาละครับ
เดี๋ยว
แม่พาไปแหลกวันนี้สนุกมากนะครับเจ้าของร้านน่ารักนะครับที่นี่เลยครับซอยหกโภชนาเป็ดอร่อยมากๆครับผม โอ้ของกินเยอะมากๆนะแถวนี้นะนี่ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดานี่ก็เก่าแก่นะ
อะไรครับเนี่ย
ตั้งเล่าหยีโภชนานี่ รู้จักเพราะว่าดูที่ป้ายเขาเนี่ย นี่มีทั้งเป็ดพะโล้นั่นน่ะนี่
อ๋อแล้วก็ดูรู้จักร้าน ครับผม
และนี่หัวปลาหัวปลา
อืม
นู่น นี่เลย
แล้วปลาเราเนี่ยผมได้ข่าวว่าข้างหลังร้านเป็นบ่อเลี้ยงปลานะ
เหรอ
ครับพี่เพราะว่าเราสดๆแบบที่อื่นในปลามันบอกว่าตายมานานแล้วเราให้กินปลาเนื้อปลามันจะขมๆเรื่องจริงพี่พอสั่งปุ๊บนี่เจ้าของร้านนุ่งผ้าขาวม้าโดดหลังบ่อตุ้ม
โมแล้วโมแล้ว ไม่มี
หายครึ่งชั่วโมงตาปอยตึงมางมศพ
เหรอ ทุเรศไอ้บ้านี่อันนี้คือแซนะใช่ไหมใช่ไหมปลาไอ้ปลานี่คือซ่งฮื้อนะซ่งฮื้ออ่าปลาซ่งฮื้อนี่นอกอ่าซ่งฮื้อนะครับนี่นี่เท่าแก่นี่
อ๋อ แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กินได้ไหมตัวนี้กินได้ไหมเนี่ย
ยังไม่พอ เด็กโอ้นี่เด็กน้อยกินได้ยังไงน่ารักจะตายนี่หมูเต๊ะครับนี่เลยนะครับตั้งเล่าหยีโภชนาร้านนี้ก็เก่าแก่อีกร้านหนึ่ง
ครับ อร่อยไหมอะหมูเต๊ะอะ
อร่อยดิอยาก
ไม่เก็บไปกินเองอร่อยเอาเลยผมครับผมครับ
อ่าชิมชิมชิม
นี่ชิมแล้วอิ่มมันได้ทุกร้านเลยเนี่ย
พอมาถึงตรงนี้พอมาถึงตรงนี้นะนะ
ร้อนร้อนร้อน
สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ ดู โจ๊กสามย่านไปดูครับนี่อีกหนึ่งร้านตำนานเก่าแก่นะครับผมโจ๊กสามย่านนะ
ครับผม